สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมา ขยายพันธุ์ ต้นปีกนางฟ้านะคะ นี่ค่ะ ปีกนางฟ้าแสนสวยนะคะ ตอนนี้ ก็โทรมนะคะ แล้วก็เหลืออยู่เท่านี้เองนะคะ เพราะว่า บ้านไร่วังพยอมได้จำหน่ายไปหมดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ไม่จำหน่ายนะคะ จะเอาไว้ขยายพันธุ์ เขาจะออกดอก ช่วง เดือนธันวาถึงเดือนกุมภานะคะ ดอกของเขาจะเป็นช่อสวยๆนะคะ บ้านไร่วังพยอมเคยทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าดอกเขาเป็นยังไงก็ย้อนไปดูคลิปได้นะคะ ดอกของเขานี้ถ้าอยู่ในอากาศอุณหภูมิปกติไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์หรือว่าอยู่ในรถ เขาจะพ่นหมอกควันหรือว่า ถ้าอยู่ที่อากาศหนาวจัดๆดอกของเขาสามารถที่จะพ่น ละอองไอหมอก ให้เราได้ชมได้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ตื่นตาของเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปนะคะ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็เป็นที่ ชื่นชอบของเด็กวัยรุ่นยุคใหม่นะคะ ชอบอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการปักชำขยายพันธุ์กันนะคะ ก่อนเราจะเอาดินมาปัก ชำต้นไม้หรือว่ากล้าไม้เราก็ผสมดินสมัยหน่อยนะคะ ก็มี ผสมขี้งัวหมักนะคะขี้วัวนี่ ก็2 ปีกว่าแล้วมั้ง อันนี้ซื้อเขามานะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอม เลิกเลี้ยงโคนมมานานแล้วนะคะ ก็ไปซื้อเขามาไว้ 30 กระสอบ ตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำลดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปักชำกันนะคะ แล้วก็ปักชำแบบนี้นะคะ อันนี้ที่เราเด็ดมาจาก กระถางเก่านะคะ เราก็จะเอาใบตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ กดลงไปแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก้านยาวเราหักออกนะคะ แล้วก็เด็ดใบออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ รอเขาสักประมาณ1 เดือนแล้วเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปักชำแบบนี้นะคะ ใบนี้เราต้องเอาออกนะคะไม่งั้นเดี๋ยว เวลา เรารดน้ำ ความชื้นเยอะเกินไป ก็จะเกิดอาการเน่านะคะ อย่างนี้ก็ยาวไปเราหักออกนะคะแล้วก็เด็ดใบออก แล้วเราก็จะมาจิ้ม อันนี้ทำเป็นไม้แขวนได้นะคะ เป็นไม้ตั้งโต๊ะ ที่ทำเป็น ชั้นให้ห้อยระยะก็ได้นะคะทำได้หลายแบบนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะทำเป็น กระถางแขวนก่อนนะคะ ส่วน กระถาง ห้อย หรือว่าตั้งโต๊ะ หรือว่าจะทำเป็นชั้นเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะมาทำให้ดูนะคะ แต่ดอกของเขาสวยมากๆเลยนะคะ ดอกของเขา สามารถที่จะพ่นหมอก อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะถ้าเราเอาไปไว้ในห้องแอร์หรือว่า ในรถ ที่เราเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำๆนะคะ เขาจะพ่น ละอองมาออกเป็นหมอกเลยนะคะ สร้างความตื่นเต้น มากๆเลยนะคะเพราะว่าเคยมีนักศึกษานะคะ จากราชภัฏ ก็มาอุดหนุนบ้านไร่วังพยอม เขาก็มาเจอเห็นถูกใจก็ ซื้อไป วันนั้นก็ซื้อไปตก 2,000 บาท ก็บอกกับเขาว่า กระถางนี้ให้เอาไว้ในรถนะอย่าไว้ท้ายรถเดี๋ยวช้ำ เขาก็เอาไว้ในรถ เอาเข้าไปไว้ในรถแล้วก็ มาลาบ้านไร่วังพยอมว่าจะกลับ พอเปิดรถเข้าไปเขาพ่น หมอกเต็มรถเลย เขาก็วิ่งหน้าตาเหลือหลามาบอกบ้านไร่วังพยอมบอกว่า ไม่รู้ว่ารถเป็นอะไร หมอก ควันเต็มรถเลย บ้านไร่วังพยอมก็ไปเปิดประตูรถดูอ๋อ ก็บอกกับเขาว่า ไม่เป็นไร เพียงแต่ว่า ต้นไม้ต้นนี้เขาพ่นหมอก ต้อนรับเพื่อนใหม่เท่านั้นเอง เด็กวัยรุ่นเนาะ เขาก็เฮฮากันใหญ่เลยว่าแปลกดี เป็นที่ชื่นชอบของเด็กวัยรุ่นมากๆเลยนะคะ สำหรับปีกนางฟ้าชื่อก็เพราะนะคะ ดอกก็สวยใบก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ปักชำได้เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านไร่พยอมได้ขยายไว้ใหม่นะคะ ตอนนี้ใบของเขาจะดูไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าบ้านไร่พยอมเอาไปไว้ในร่มนะคะ ถ้าเขาถูกแดดลำไรอากาศที่โปร่งๆนะคะ ใบของเขาจะเป็นเหลือบเป็นมันเป็นเงาวาวเลยนะคะ นี่คือ ต้นปีกนางฟ้านะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เริ่มแตกใบอ่อนมาใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยว บ้านไร่วังพยอมจะทำแขวนเป็นไม้แขวนให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ